มึงเอาของมึงคืนไปเลย ถ้ายังไม่จ่ายค่าเช่าอีก ก็ไสหัวไปจากร้านซะ
นี่จ้ะหนู
บอสคะนายท่านไปร้านนั้นอีกแล้วค่ะ
ยังไงฝากส่งคนไปจับตาดูด้วยนะ อย่าให้ใครรังแกได้
ได้ค่ะ
ค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญนั่งก่อนนะคะ
อ๋อ
ตรงนี้เลยค่ะ ค่อยๆนะคะ วันนี้รับเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
เออเหมือนเดิมเลยจ้าเหมือนเดิมเลย
รอสักครู่ค่ะ
ใจนะ
เฮ้ยดูดิเจ้าของร้านโคตรใจดีเลยอ่ะ คนแก่เอาแบงค์เก้าโมงมาซื้อของเขายังให้เลย
อ้าว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นเป็นไรปะคะ
พอดีผมไม่ได้ทานข้าวมาตั้งหลายวัน สงสัยเป็นโรคกระเพาะครับ
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยวนั่งตรงนี้ก่อนก็ได้ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆนั่งนะคะ แล้วนี่ เอ่อ แล้วจะทานอะไรคะ เดี๋ยวจัดมาให้ค่ะ
เออ คือว่าผมไม่มีเงินนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
ครับ
ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ อ๋อ ไม่ต้องไหว้ค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ ฉันให้ฟรีไม่คิดเงิน
อ๋อ ขอบคุณมากครับ เฮ้ยเพื่อน ร้านนี้แหละที่กูบอกเจ้าของร้านใจดีอ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามากินฟรีกันเว้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแอร์
ค่ะ
สองคนนี้เป็นเพื่อนผมนะครับ พวกเรามาจากสลัมด้วยกัน พวกผมสามคนนี่เหมือนกันเลย ไม่มีเงินกินข้าว หิวมากเลยครับตอนนี้ใช่ไหมใช่ไหมโอ้ยหิวมากคุณแอร์
ไม่เป็นไรค่ะ งั้นเดี๋ยวเชิญด้านในร้านก่อนค่ะ
ขอบคุณครับ คุณแอร์นี่ทั้งสวยทั้งใจดีมากเลยนะครับ คนดีแบบคุณแอร์ตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้แน่เลยครับ ไปไปเว้ยขอบคุณครับ
อ่าเอาอะไรดีคะ
เอองั้นพวกผมขอเหมือนเดิมสามจานครับ
ได้ค่ะ งั้นรอสักครู่นะคะ ได้แล้วค่ะ นี่ค่ะ นี่เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับคุณแอร์
ว้ายไม่เป็นไรค่ะ ทานให้อร่อยนะคะ
โอ้โห ใจดีจังเลยนะมึงไง เงินค่าเช่าร้านกูยังไม่มีจ่ายแต่เสือกให้ไอ้พวกเฮียนี่เข้ามาแดกข้าวฟรี ตกลงมึงมีจ่ายไหม
คุณกันคะฉัน
จ่ายมาดิ
ฉันยังไม่มีอะค่ะ
พอได้ละมึงเลิกอ้างได้ละถ้าวันนี้มึงไม่มีใจเนี่ยมึงก็ไสหัวออกไปจากร้านกูได้ละ
แต่ในสัญญามันยังเหลืออีกสามวันไม่ใช่หรอคะ
กูบอกว่าวันนี้ก็ต้องวันนี้ดิ
แต่ฉัน
หนูแอร์หนูแอร์อย่าไปไหนนะอย่าไปไหนนะ
หนูไม่ได้ไปไหนค่ะคุณตา
อ๋อ
หนูไม่มีที่ไปแล้วค่ะ
ไม่ไปอ่ะ ไม่ไปมึงก็จ่ายมาดิ
เงิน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 เฮ้ยเงินฉันมีเอาเอาไปเอาไปให้หมดเลย จะอย่าให้
คุณตาครับ
อย่าให้หนูแอร์ไป
ไม่ได้
อย่าให้หนูแอร์ไป
มึงเอาของมึงไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยมันจะมาเลยให้ไม่ได้จะเอาทำไม
มึงบ้าปะเนี่ย เฮ้ย มึงอย่าเอามือสกปรกของมึงเนี่ยมาจับตัวกูอีกแล้วกูเตือนมึงไว้ก่อนเลยนะถ้ามึงไม่จ่ายเงินกูวันนี้เนี่ย พรุ่งนี้กูมาพังร้านมึงแน่
คุณการ
เฮ้ยบ้าเอ้ยเอาเงินเอาเงินกูมา เอาหนูหนูเอาเอาไปเอาไปเลยเอาไปเลยหนู
คุณตาคะ เงินพวกนี้มันไม่พอหรอกค่ะคือถ้าหนูจะจ่ายค่าเช่าร้านเนี้ยมันต้องใช้เงินเยอะกว่านี้ค่ะ
ไม่พออ๋อไม่พอไม่เป็นไรที่บ้านตามีเยอะเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตาไปเอามาให้นะหนูหนูรอตรงนี้ก่อนนะ เอาเงินมาให้หนูแอร์เอาเงินมาให้หนูแอร์
คุณตาคะ
เอาเงินให้หนูแอร์ เอาเงินมาให้หนูแอร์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 เอาเงินมาให้
คุณปู่
เอา แล้วนี่เธอเป็นใครอ่ะ
คุณปู่ก็ก๊อปไงครับ
ก๊อฟ อ๋อก๊อฟก๊อฟหลานรักของปู่นี่ปู่ตอนนี้ปู่ต้องการเงินต้องการเงินเยอะๆเอาเงินเยอะๆ
คุณปู่ งั้นเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนดีกว่านะครับ
กลับบ้านปู่จะเอาเงินแต่ปู่จะเอาเงินเยอะๆเออเอากลับบ้านเดี๋ยวจะเอาเงินเอาไปให้หนูแอร์เอาไปให้หนูแอร์
เถอะครับคุณปู่กลับก่อน ไปครับคุณปู่ไป นี่คุณเลขาสรุปแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมคุณปู่ถึงขอเงินเยอะขนาดนั้น
เรื่องทั้งหมดก็เป็นแบบที่ฉันเล่านั่นแหละค่ะ
นี่พวกคุณทำอะไรกัน
ก็กูบอกแล้วไง ถ้ามึงไม่ย้ายออกเนี่ย เดี๋ยวกูช่วยย้ายเอง
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าฉันกำลังจะหาเงินให้อยู่อะแล้วนี่ รอหน่อยไม่ได้เลยไงก็แค่พรุ่งนี้แล้วอะ
รอไม่ทันละ
แต่การที่คุณอะมาพังข้าวของที่ร้านฉันเนี่ยคุณก็ต้องชดใช้มาให้ฉันด้วยนะ
มึงตลกปะวะ ไม่ให้เงินกูไม่พอมึงยังจะมาให้กูให้เงินมึงอีกเหรอมึงดูนู่นดิ สีกูก็ต้องทาใหม่ร้านกูก็ต้องทำใหม่ทั้งหมด แบบนี้ใครจะรับผิดชอบ
รับผิดชอบอะไร ตอนที่ฉันย้ายเข้ามาที่นี่อะสภาพมันก็เป็นแบบนี้อยู่แล้วปะ
กูเป็นเจ้าของที่นี่ ร้านกูเป็นยังไงเนี่ยกูรู้ดีมึงไสหัวไปได้ละ มึงเก็บต่อได้ละ
อ่าหนูแอร์หนูแอร์นี่ตาเอาเงินมาให้หนูแล้วไง อ่ะ
ไม่ทันแล้วค่ะตา
ไม่ทัน เอ้ยนี่พวกแกฉันเอาเงินมาให้พวกแกแล้วแกอย่าไล่หนูแอร์ไปนะ
เฮ้ยนี่แก
ฮะ
มึงเพ้อเจ้อหรือไงวะมึงจะบอกนะว่าในถุงเนี่ยมันมีเงินฮะ
มึงบ้าปะวะ มึงคิดว่าไอ้แก่คนนี้มันจะมีเงินมาให้กูเหรอ ไอ้แก่เนี่ยมันสติไม่ค่อยดีทุกวันนี้แม่งยังใช้แบงก์กาโม่ไปแดกข้าวฟรีอยู่เลย และที่สำคัญนะเว้ย อีเนี่ยแม่งยังรับแบงก์กาโม่อยู่เลยวะ <laughs> และอีนี่นะเว้ยก็ปัญญาอ่อน เงินค่าเช่าร้านยังไม่มีจะจ่ายแต่ยังเสือกเสแสร้งจะเป็นคนดีมึงพาไอ้แก่เนี่ยออกไปได้ละไป กูเหม็นความจนว่ะ มึงยืนเฉยอยู่อีกมึงรีบไล่มันออกไปดิ
ก็เงินฉันให้แกไปแล้ว
เฮ้ยออกไปดิออกไปไป ออกไปกันดิเดี๋ยวก็
ก็เงินให้
โอ้ย เดี๋ยวกูเอง ไป
เฮ้ย
ไปไป ไป เฮ้ยมันเงินนี่ว่ะ
เฮ้ย คุณทำอะไรของคุณนะคะเงินนี้ไม่ของคุณตาเขานะ
เฮ้ย
คุณไม่มีสิทธิ์เอาเงินของ
อะไร
เอาออกมา
ออกไป
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย
จะให้แกแล้วไงอีไปทำหนูแอร์ทำไมอ่ะฮะ
เงินแกงั้นเหรอ แปลกดีนะเงินที่ฉันกดมาจากธนาคารเนี่ยดันเป็นเงินแกซะได้ คุณปู่ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับ
เออเออ
แล้วมึงเป็นใครวะ มึงกล้าดียังไงมาเหยียบมือกู มึงไม่รู้ใช่ไหมว่ากูเป็นใคร
พูดจาอวดดีเหมือนกันนี่แล้วนายรู้ไหมว่าเขาเป็นใคร
จัดการเรียบร้อยหรือยัง
เรียบร้อยค่ะคุณก๊อฟที่ดินแถวนี้ทางบริษัทเราได้กว้านซื้อหมดแล้วค่ะ
คุณก๊อฟอ่ะ นี่ นายคือคุณก๊อฟวิชยพงศ์ ประธานบริษัทวิชยพงศ์คอร์ปอเรชั่นเหรอ แล้วมันยังไงวะ มึงคือคุณก๊อฟแล้วมันยังไงวะ ที่นี่มันที่ดินของกูกูจะทำอะไรก็ได้มันเกี่ยวอะไรกับมึงวะ
มันคงเป็นอดีตไปแล้วล่ะ
ว่าไง
ที่ที่นายเช่าอยู่อ่ะฉันขายออกไปแล้วนะโทษทีว่ะพอดีคุณก๊อฟเขาให้ราคาสูงกว่า
แล้วเรื่องที่นายรังแกและข่มขู่ผู้หญิงและคนแก่ เดี๋ยวทางทนายบริษัทของฉันจะค่อยๆเช็คบิลนะ
เอ้ยตัวเอง เอ้ยลูกพี่ลูกพี่เป็นไรครับเอ้ยลูกพี่ ไปลูกพี่ไป
ฉันต้องขอบคุณคุณแล้วก็คุณตามากเลยนะคะ
ไม่เป็นไร ผมเนี่ยต้องขอบคุณคุณมากกว่าที่ดูแลปู่ผมเป็นอย่างดี
ไม่เป็นไรหนูแอร์ <laughs> ไม่เป็นไร
ต่อจากนี้ไปเนี่ยคุณขายของที่ร้านนี้ได้ตามสบายเลยนะ ผมซื้อร้านนี้ให้คุณเรียบร้อยแล้ว ส่วนค่าเช่า ขอเป็น เลี้ยงอาหารคุณปู่ทุกมื้อก็แล้วกัน
ยินดีค่ะ
เออดีดีดี ดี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 เออ
เลี้ยงลูกชายกับลูกสาวต่างกันยังไง
หนูคิดถึงพ่อกับแม่มากเลยนะคะ
พวกสัตว์ประหลาดอย่าขยับนะไม่งั้นข้าจะฆ่าพวกเจ้าทิ้งหมดเลย
แน่นอนแค่นิสัยก็ไม่เหมือนกันแล้ว
แม่สวยมากๆเลยเหมือนเจ้าหญิงเลยอ่ะ
ไม่เห็นสวยเลยหน้ากับคอก็คนละสี
แม่สบายไหมคะ
สบายมากเลยจ้ะ
ผมนวดให้พ่อทีละหมัดแบบนี้พ่อทนไม่ไหวแน่ๆ
โอ๊ยถ้าลูกต่อยพ่ออีกเนี่ยพ่อไม่ไหวแล้วนะพ่อเจ็บ
พ่อโทรศัพท์เครื่องนี้พ่อให้ผมได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้
ขอบคุณนะครับคุณพ่อ
มาเถอะ
ไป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 เลยไปเลย
นี่บัตเทอร์เลิกเล่นเกมได้แล้ววันหยุดเนี้ยเราออกไปเที่ยวสวนสนุกกันดีกว่า
ผมไม่ไป
แม่คะ วันนี้เราขอไปปิกนิกแล้วก็ไปถ่ายรูปไหมคะ
ดีเลยจ้ะ บาเทอร์ ช่วงนี้อากาศดีมากเลยนะลูกไม่อยากจะออกไปสูดอากาศข้างนอกบ้างหรอ
ผมอยู่บ้านเล่นเกมไม่ได้หรอ
ไม่ได้ลูกทำตัวไม่เหมือนเด็กเลยนะไม่เหมือนสมัยพ่อแม่ยังเด็กเลยอะ
เย้
เอานะเดี๋ยวค่อยกลับมาเล่นก็ได้ ไปเดินเล่นกันดีกว่าโลกภายนอกเนี่ยมีอะไรพิเศษเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะ แคนดี้มาลาพี่ไปเร็ว ไม่ไปใช่ไหมมันนี่เลย นี่
พ่อพ่อรู้จักทุ่งทุ่งทุ่งสาหุ่นไหม
คืออะไรอ่ะ
เนี่ยพ่อไม่ทันโซเชียลเลย
เอ้าก็พ่อรู้จักแต่ไอ้มดแดงอ่ะ
เฮ้ย ที่นี่ก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย งั้น แคนดี้ถ่ายรูปให้แม่หน่อยสิ
ได้ค่ะ แม่เข้ามาพุงหน่อยได้ไหมคะ สวยมากเลยค่ะ
ฝีมือการถ่ายรูปของผมดีกว่าน้องแน่นอนเดี๋ยวผมโชว์ให้ดู ไม่สวยเลยเนี่ย
ไหนเอามาให้แม่ดูสิ บาเทอร์ นี่หนูถ่ายอะไรให้แม่แบบนี้ลูก
ผมว่าไม่ได้เป็นที่กล้องหรอกเป็นที่แม่ต่างหาก
ไอเด็กแสบมาให้แม่จัดการอันนี้เลยมาดิมาดินี่
นี่ที่รักพอได้แล้ว เราต้องไปซื้อของมาปาร์ตี้ต่อนะ
ปาร์ตี้เย้
มาทุกคนวันนี้เรามาฉลองกันดีกว่า
หนูให้พ่อหนึ่งชิ้น ให้แม่หนึ่งชิ้น ให้พี่หนึ่งชิ้น
ลูกสาวเราเนี่ย ใจดีมากเลยนะเนี่ย
นี่ ผมให้พ่อสองชิ้น ผมใจดีกว่าน้องสาวอีก ใช่ไหมครับ
ใจดี แต่ว่าทำแรงไปหน่อยนะ บัตเทยตัวแสบ
บัตเทอร์ วันนี้ได้ออกไปข้างนอกมาเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
สนุกดีครับ ได้เจอผู้คน ได้เห็นอะไรใหม่ๆ ได้ใช้เวลาอยู่กับพ่อกับแม่ด้วยครับ
เห็นไหมล่ะ ดีกว่าอยู่แต่ในโซเชียลตั้งเยอะ บัตเทอร์รู้ไหมว่าการที่ลูกอยู่แต่กับสังคมออนไลน์เนี่ยมันก็จะทำให้เรานิสัยเปลี่ยนไปด้วย แม่เนี่ยชอบลูกแต่ก่อนตอนที่ลูกยังเด็กๆ เพราะว่าลูกเนี่ยติดพ่อกับแม่มากเลย แล้วก็อ่อนโยนกับน้องด้วย
แม่ครับ พ่อครับ ผมขอโทษนะครับ ที่ผมเป็นเด็กผู้ชายไม่น่ารักเหมือนน้อง
นี่ ไม่ต้องเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับน้องหรอกนะ เด็กผู้ชายเนี่ยก็ต้องมีความดื้อความซนอยู่แล้ว พ่อกับแม่เข้าใจ แต่ว่าเราเนี่ยก็ต้องรู้จักกาลเทศะแล้วก็ต้องน่ารักกับผู้อื่นด้วย เข้าใจไหม
เข้าใจครับ ถ้าผมดื้ออีก พ่อกับแม่ตีผมได้เลยนะครับ
พวกเราเนี่ยไม่ตีลูกหรอกนะ แต่พวกเราเนี่ยจะจัดการลูกทุกคน จัดการ
รับทราบครับ